ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอุทายีสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง คุณสมบัติของพระธรรมกถึก หรือคุณสมบัติของ พระผู้เทศน์หรือผู้แสดงธรรมนั่นเอง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์ การแสดงธรรมแก่ผู้อื่น มิใช่ทำได้ง่าย ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมแก่ผู้อื่น พึงตั้งธรรม5ประการ ไว้ในตนแล้วแสดงธรรมแก่ผู้อื่น นั่นก็คือ 1 เราจะแสดงธรรมไป ตามลำดับ ไม่ รวบรัด ตัดใจความ แสดงธรรมอ้างเหตุอ้างผล แสดงไปโดยลำดับ ขยายความเพื่อที่จะให้ผู้ฟังนั้นได้มีความเข้าใจ 2 เราจะแสดงธรรมด้วยการอ้างเหตุ เหตุที่เราแสดงธรรมก็เพื่อที่จะให้รู้ จากบาปบุญคุณโทษนั่นเอง เพื่อให้ผู้ฟังรู้จักบาปรู้จักบุญ รู้จักกุศลรู้จักอกุศล ในประการที่3จากแสดงธรรมโดยอาศัยความเอ็นดู ก็คืออาศัยความเมตตาเป็นหลักเพื่อที่จะให้ผู้ฟังนั้น ได้ หลักธรรมเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อนำตน ไปสู่ความพ้นทุกข์นั่นเอง 4เราจากแสดงธรรมโดยไม่เพ่งอามิสแล้วแสดงธรรม คือไม่หวังลาภ ไม่หวังเครื่องกันเทศอย่างนั้นเป็นต้น ในประการที่5เราจากแสดงธรรมไม่กระทบตนและผู้อื่น ก็คือไม่ยกตนขึ้น ไปกระทบกระทั่งผู้อื่นหรือว่ายกผู้อื่นมากระทบกระทั่ง เพื่อที่จะเปรียบเทียบ ให้คนได้เข้าใจว่า ตัวเองนั้นดีเด่นอย่างนี้เป็นต้น ข้อความเหล่านี้เข้ามาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัจจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่22ข้อที่159หน้าที่263พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ก็เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ และเมื่อได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็นำสิ่งเหล่านี้มาอยู่ในใจเรา เพื่อที่เราจะได้ปัญญาในการฟังธรรมนั่นเอง ฉะนั้นการฟังธรรมก็คือการเพิ่มปัญญาให้กับตนเอง ฉะนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมก็คือ พหูสูตรก็คือสุตตะ รู้มากฟังมาก ฟังมากก็รู้มาก รู้อะไรรู้ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและนำไปประพฤติปฏิบัตินั่นเองเจริญพร